ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านได้เปิดกิจกรรมวันธารน้ำใจมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นี่แรกแต่วานี้นะคะที่อาคารหนึ่งร้อยปีหอประชุมครูลำยองโรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะนายจุมพจน์วรรณชัดสิรินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันธารน้ำใจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อจะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีโดยมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชมรมศิษย์เก่าเครือข่ายผู้ปกครองผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและก็นักเรียนเข้าร่วมพิธีและก็ในโอกาสนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็บอกว่าทุนการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียนที่มีความประพฤติดีมีความรู้มีความสามารถแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะโรงเรียนสุราษฎร์ธานีจึงได้จัดกิจกรรมวันธารน้ำใจอย่างต่อเนื่องโดยนำดอกพ่นจากกองทุนและก็เงินบริจาคเนี่ยมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองและก็ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนค่ะ
ครับ ครับกิจกรรมวันธารน้ำใจเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เลยดู
อืมค่ะ
แล้วก็ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโรงเรียนก็สามารถมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนได้เนี่ยตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทุนนะครับขอบคุณผู้มีจิตศรัทธานะครับผู้สนับสนุนกองทุนการศึกษาทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาสนับสนุนกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับนะโดยแต่ว่านี่มีการมอบทุนการศึกษานะครับและก็รางวัลนะครับแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ทุนการศึกษาพระราชทานทุนการศึกษานะครับนักเรียนที่ประพฤติดีขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับรางวัลนักเรียนต้นแบบอัตลักษณ์ของโรงเรียนทุนการศึกษาต่อเนื่องตามโครงการสงเคราะห์นักเรียนขาดแคลนนะครับนะก็โรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับจัดเมื่อไรแต่ว่าก็โรงเรียนสุราษฎร์ธานีปัจจุบันก็มีท่านผอเพียงแค่ชิดจุ้ยนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ อืม อืมก็แสดงความยินดีกับทุกทุนการศึกษาด้วยใช่เกิดประโยชน์สูงสุดกันนะ
อืม